เก่งมากน้องดินยืดตัวไปข้างหน้า ยืดตัวไปยืดตัวไปแล้วค่อยๆโอ๊ย
เออเอา
ยืดไปไกลเลยใช่ไหมกระโดดตบให้ครู10ครั้ง1นี่กระโดด2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งมากชูมือน้องดิน
ว้าว
แล้วฮึบฮึบ
เออ
เก่งมากค่อยๆลงค่อยๆลงไปนอนเหมือนเดิมค่อยๆลงไปนอน อีกหนึ่งรอบมาจับมือครูช่วยมือครูช่วยเรา1 2 3ขึ้น2 เก่งมากค่อยๆลงลูก
โอ้โห
แล้วลอยตัว1 2 3 4 5ยืนก่อนเป็นไงบ้าง
อืม
เจ็บไหมเจ็บมือไหมเจ็บมือไหม ยกตัวขึ้น1 2 3ยกดีโอ้ไว้น้องดิน
ว้าว
3 2และ1ค่อยๆลงหาครูเลยเก่งมาก
ว้าว
ทีนี้น้องดินสไลด์มือขึ้นข้างบนนิดนึงลูกสไลด์
ว้าว
ถูกนั่งให้ได้นะหนีบขาที่ติดกันไว้ดีมากเห็นไหม
ว้าว
หายใจ 3 2และ1มาครูอุ้มมาอัพ ลงก่อน